สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เอรีจะมาปลูกเจ้านี่เลย เจ้าหัวใจสีม่วงนะคะ อันนี้ก็คือไปถอนมาจากดินนะคะ ก็คือปลูกไว้ลงดินไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลงลงถุงดำกัน ปักชำเข้าใหม่นะคะ เพราะว่าอันนี้ต้นมันมันโทรมแล้ว เดี๋ยวเราจะขยายพันธุ์เขาหน่อยนะคะ แล้วก็บำรุงเขาให้เจริญเติบโตนะคะ เขาจะได้มีสีม่วงสดใสยิ่งกว่าเดิมนะคะ ดินที่เอรีผสมไว้นะคะ จะมีขี้เถ้าแกบ แกบดำเขาเรียกแกบดำ ขี้เถ้าดำนี่แหละ แล้วก็ขุยมะพร้าวละเอียดเราแช่น้ำแล้วนะคะ แช่น้ำไว้ก่อนแล้วก็ค่อยมาผสม แล้วก็ดินหมัก ดินหมักอันนี้ผสม เอามีดินเศษใบไม้ผสมไว้แล้ว นะคะนะอ่าหมักไว้ประมาณสามเดือนขึ้นไปนะคะ เนี่ยมันเปื่อยยุ่ย แล้วก็มาผสม แล้วก็เมื่อวานนี้ที่เตรียมเตรียมดินปลูก ก็จะใส่ ก็เรียกว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงผสมน้ำนะคะ แล้วก็ราดรดให้ให้ชุ่มไว้ แล้วก็ทำค้างคืนไว้ ตอนนี้จะสูตรเนี้ยไว้ปลูก พวกต้นมงต้นไม้อะไรได้เกือบทุกชนิดเลยนะคะ ต้นไม้จะงามดีเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มปลูกกันเลยค่ะ ถุงดำเพิ่งซื้อมาด้วย เมื่อวาน ต้นมันโทรมๆเราก็เอา ใบออกบ้างนะคะ เขาจะออกรากตามข้อนะคะ อันนี้จะขึ้นง่าย เดี๋ยวเราจะปลูก แบบว่า หนาๆไปเลยนะคะ เหมาะสำหรับเป็นพืชคลุมดินนะคะลาเนี่ยจัด จัดสวนก็ เอาไปให้มันมีสีสันนะคะ ก็มีสีม่วงสีนู่นสีแดงสีเหลืองอะไรสลับกันเนี่ยจะดูสวยงามนะคะ คนที่จัดสวนเนาะ ชื่อก็มงคลเนาะ ปลูกไปเลย หนาๆไปเลย ข้อนี้ ใส่ดินเพิ่มนะคะ กบโคนหน่อย ปลูกง่าย เพราะรากเขาจะออกตามข้อ หลุด หลุดซะละ โอเค ปลูกให้หมดเลย โอเค ก็รดน้ำปกติ เอาตั้งไว้ในแดดรำไรก่อนก็ได้ค่ะ แล้วก็ อันนี้เขา จะทนแดดอยู่นะ ทนแดด พอเขาเจริญเติบโตได้ดีเราค่อยเอาไปไว้ ที่กลางแจ้งได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ